นี่คือสัญญาณของการเปิดงานอย่างเป็นทางการ
จังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอโพนทราย เปิดศึกแข่งเรือยาวสุดยิ่งใหญ่ชิงถ้วยพระราชทาน วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ อ่างเก็บน้ำกุดจงอาง บ้านสว่างหมู่สี่ ตำบลศรีสว่าง อำเภอโพนทราย จังหวัดร้อยเอ็ด นายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดการแข่งขัน เรือยาวประเพณีชิงถ้วยพระราชทาน ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยมีนายจิรศักดิ์ศรีบุญลือ นายอำเภอโพนทราย พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำท้องถิ่น และพี่น้องประชาชนในพื้นที่และอำเภอใกล้เคียง เข้าร่วมงานอย่างคับคั่ง การแข่งขันครั้งนี้มีทีมเรือยาวจากหลายจังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าร่วมกว่า ยี่สิบ ทีม แข่งขันในประเภท เรือยาวกลาง สี่สิบ ฝีพาย ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความสนุกสนาน ผู้ชมส่งเสียงเชียร์ดังกึกก้องริมฝั่งน้ำ สร้างสีสันและความตื่นเต้นให้กับงานตลอดทั้งวัน ทั้งนี้การแข่งขันเรือยาวประเพณีอำเภอโพนทราย นับเป็นกิจกรรมสำคัญที่ชาวบ้านร่วมกันจัดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อสืบสานวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น สร้างความสามัคคีในชุมชน และยังช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยว และกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดอีกด้วย